แล้วนี่ครับเสียงที่
เออ
ท่านได้ยินคนนี้เองนะครับ ดูหน้าแต่งชุดลิเกก็ได้เต้นรำก็ได้ครับ
อืม ตำรวจก็ได้
ดูดูปากครับแดงแจ๊ดเลยครับ บางพลีเอาลองทำเสียงบาง
<laughs> บางบางพลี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 นั่นโอ้โห
บางพลีวสองถ้ามีผู้เสียชีวิต
<laughs> ต้อง สูงวัยใช่เลยอาวุโสโอเคถ้าอายุมากอ่า
อ่า
ถ้าคนธรรมดาก็ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้น
อ่า
สี่คนถามสาวคนแห่เป่าแต่หน้าแต่เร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 
แล้วไอ้อะไรปฐมพยาบาลอะไร
อะไรนะ
ไอ้ที่ปฐมมัธยมอะไร
โอ้ประถมเบื้องต้นก็ประถมมัธยมอุดมมหาลัยมหาลัยแพงหน่อยนะค่าถ้าค่าเทอมค่าอะไรมันไล่ค่ามันเยอะแต่ประถมนี่ธรรมดาอยู่นังเด็ก
ครับ อ๋อ ครับแล้วเอ่อสิบเวร
สิบเวนโอ้ต้องต้องอย่าอย่าอย่าไปเรียกเขาสิบเวน
ตำแหน่ง ไม่เรียกเขาว่า
ต้องให้เกียรติผบเรือนจำ
ผบเรือนจำ
เออ
วสองวแปด
แล้วสองแปดสองแปดห้าอีก
อ่า อ่าสองแปดห้าเอาขอขอขอบางพลีอีกรอบ
ยัง เออบางพลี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 
วสอง
วสองอืมเอายังยังยังทำยังไงเนี่ย
ผมผม ร้อยเวรร้อยเวรชื่ออะไรนะร้อยเวร
ฮะ
ร้อยเวรชื่ออะไร
โอ้พันตำรวจโท สุนทรภรณ์จาตุ้ม
โอ้โหชอบมากเลยเขาจำเขา